สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ของการเดินทางไปวัดถ้ำเสือ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่อำเภอท่าม่วงเนี่ยค่ะ เราเห็นเป็นเส้นทางที่มันก่อสร้างมันปรับปรุงนะคะ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างถนนเส้นนี้กับถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็คือจะเป็นเหมือนร่องน้ำหรือคลองชลประทานประมาณนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้น้ำแห้งนะคะ นี่คือการขับรถขากลับแล้วนะคะ ถ้าเราเห็นซุ้มแดงๆอย่างเงี้ยนะคะ เรา เลี้ยวก่อนเลยนะคะ <laughs> เราไม่ต้องผ่านไปเพื่อที่จะตาม GPS ไปนะคะ เพราะว่า GPS ไม่ทราบว่าสะพานที่จะข้ามไปอีกฝั่งเนี่ยมันชำรุดแล้วเขากำลังซ่อมแซมอยู่นะคะ เนี่ยให้เราเลี้ยวตรงนี้เลยนะคะ เลี้ยวตรงนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนเส้นทางไปเส้นที่ถนนเข้าวัดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าไปไงมาไงเหมือนกันนะคะ GPS ถึงได้แนะนำถนนฝั่งตรงกันข้ามให้นะคะ ทำให้เราเดินทางต่อไม่ได้ พยายามที่จะขับต่อไปเรื่อยๆ แล้วคิดว่าไม่น่าจะมีเส้นทางที่จะไปบรรจบเพื่อมาเปลี่ยนมาเส้นนี้แน่ๆเลยนะคะ เราก็เลยกลับรถถอยหลังมาค่ะ ใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะ แล้วปรากฏว่า <laughs> เส้นทางที่เข้าวัดนี่ก็คือ น่าจะเป็นเส้นทางที่อยู่ด้านหลังนะคะ จะดูเงียบๆนะคะ ค่ะ ปรากฏว่าก็ผิดเส้นทางอีกเช่นเคยนะคะ คือนักท่องเที่ยวเขานิยมขึ้นด้านหน้าวัดนะคะ แต่นี่น่าจะเป็นเส้นทางด้านหลังวัด ก็ขึ้นไปได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีรถ แล้วก็มองไม่เห็นใครเลยนะคะ ดูเงียบสงบ ทีแรกเข้าใจว่าวัดร้าง ไม่ใช่นะคะ เรามาผิดทางค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะดูรีวิวเพื่อนที่เขามาถูกทางนะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ